สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นโปรสำหรับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์สำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือแบรนด์ Samsung อีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าลดราคาน่าซื้อนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี นะครับซึ่งก็มีการลดราคาพิเศษให้โดยเฉพาะวันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับมือถือรุ่นนี้มีการลดราคาแบบจัดหนักให้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อมือถือมาใช้งานในช่วงนี้แล้วชื่นชอบเป็นแบรนด์ Samsung นะครับเดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่เดือนกันยายนนะครับว่า Galaxy A สามสิบหก ห้าจี รุ่นนี้ล่าสุดลดราคาเหลือเท่าไหร่ ซึ่งผมก็จะมีคูปองส่วนลดมาแจกนะครับให้ท่านสามารถเก็บไปใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้สำหรับโปรโมชั่น เก้าเก้า นะครับก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคาผมขอบอกสเปคกันก่อนเหมือนเดิมนะครับสำหรับข้อมูลสเปคของ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับจอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro อีก ห้า ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาถึง สิบสอง ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลนะครับเป็นชิป Qualcomm Snapdragon หก Gen สาม Octa Core ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ นะครับส่วนหน่วยความจำนะครับแรมรุ่นนี้ให้มาถึง แปด กิกะไบต์เลยนะครับรอมหรือว่าความจุก็ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวได้ถึง สี่สิบห้า วัตต์ มือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีเป็นสีดำสีม่วงอ่อนแล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี รุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสเปคค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับจอใหญ่กล้องชัดชิปเป็นตัวที่แรงด้วยนะครับในส่วนของแบตก็อึดพอสมควรแล้วก็ยังรองรับการชาร์จไวได้ถึง สี่สิบห้า วัตต์นะครับซึ่งในเรื่องของราคาผมก็สรุปมาให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญานะครับตรงนี้ราคาพิเศษมากๆเพราะว่ามีโปร เก้าเก้า นะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการซื้อแบบติดสัญญาหรือว่าซื้อแบบติดโปรซึ่งราคาก็ถูกอยู่แล้วนะครับถ้าเราเลือกที่จะซื้อแบบนั้นเดี๋ยวมาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับว่าซื้อแบบไหนเหมาะกับเรามากที่สุดเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ เก้า กันยายน ปี สองพั พันยี่สิบห้า นะครับมีราคาจากหลายๆร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันมาดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ Lazada มีการจัดโปรโมชั่น เก้าเก้า นะครับลดราคาแบบอลังการนะครับเริ่มมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับเวลา สองทุ่มตรงยาวไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับแจกคูปองส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับใครอยากจะซื้อก็กดที่ลิงก์ได้นะครับผมสรุปส่วนลดไปให้แล้วนะครับอยู่ที่ด้านล่างของคลิปไปดูกันที่ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี ของเรากันนะครับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน Last Mobile นะครับเป็นร้านมือถือของทาง Lazada เองถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนแล้วก็ได้ราคาพิเศษด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่น เก้าเก้า นะครับแจกคูปองส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทเลยนะครับกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บคูปองนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลยจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ลดราคาพิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าสิบ บาทเท่านั้นถ้าเก็บคูปองแล้วนำมาลดราคานะครับอาจจะเหลือเพียง เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทซึ่งตรงนี้รีบกดเข้าไปดูก่อนได้นะครับในส่วนของการจ่ายเงินสามารถเลือกได้หลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่าน mobile banking สแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับรวมไปถึงการผ่อนสำหรับคนที่อยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบ เดือนนะครับไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนกับ Lazada ได้ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าร้อยสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับรุ่นนี้ถ่ายวิดีโอ สี่เค คมชัดทุกเฟรมนะครับขายโดยทาง Lazada Super T-Phone จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาทเก็บคูปองส่วนลดสำหรับโปร เก้าเก้า ลดเพิ่มได้อีก หนึ่งถึงสองพัน บาทเลยนะครับในส่วนของการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ได้มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีไปปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Samsung Official โดยตรงนะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก สองถึงสามพัน บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบ เดือนผ่อนเพียงเดือนละ ห้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ หรือว่าจะจ่ายผ่าน mobile banking โอนผ่านทางธนาคารนะครับ สะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี จากทางด้านแอป Lazada นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น เก้าเก้า แจกคูปองส่วนลดมากมายนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ชอบร้านไหนนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว จอเป็นจอแบบ Super AMOLED นะครับ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ไทย ในเรื่องของราคาเริ่มต้นเพียง เก้าพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าร้อยสี่สิบสาม บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่ สอง สำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ รุ่นนี้หน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือเพียง เก้าพันแปดสิบห้า บาทเท่านั้น เก็บคูปองส่วนลดสำหรับโปรโมชั่น เก้าเก้า นะครับ จาก Shopee ก็ลดเพิ่มได้อีก หนึ่งถึงสองพัน บาท ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ เก้าร้อยแปด บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ เป็นร้านจากทาง Shopee Mall นะครับ ขายโดยทาง Samsung Official สำหรับ Galaxy A สามสิบหก ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้ด้วยนะครับ มีทั้งลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ลด แปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บส่วนลดได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น สำหรับการผ่อนไม่มีบัตรก็ผ่อนกับ Shopee โดยตรงได้ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันก่อน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี จากทางด้านแอป Shopee มาพร้อมกับโปรโมชั่น เก้าเก้า นะครับ ชอบร้านไหนเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่เดือนกันยายนจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac ห้าจี Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคา หกพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกโปรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของ dtac นะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ก็ราคาเท่ากันทั้งหมด ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนลดก็จะมีเป็นส่วนลดสำหรับการใช้ dtac มานานนะครับ ลดเพิ่มอีก สองพัน บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่าส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งส่วนลดเราสามารถไปสอบถามก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ dtac นะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือก สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนค่ายที่ สอง ก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน นะครับ มีให้เลือก สาม สี หนึ่ง ความจุ ถ้าในที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนลดมีส่วนลดสำหรับการใช้ True มานานนะครับ รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด สองพัน บาท ซึ่งตรงนี้สามารถไปสอบถามก่อนที่จะซื้อได้ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคานะครับ เริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ โปร แปดเก้าเก้า ราคา เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โปร ห้าเก้าเก้า ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่นะครับ ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคาเท่ากันนะครับ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าในที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้า จี นะครับ ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ